กล้วยไหมครับ กล้วยไหม เฮ้ยไปไปไปอันนี้ไปไป ไอ้แย่งเขี้ยวใหญ่เลย สูบติด อ๋อสวัสดีครับทุกคน นี่สุชาติผมไม่ได้ขี่สุชาติมานานมากแล้วน่าจะเดือนกว่าแล้วแล้วเดี๋ยวจะเอาออกทริปไกลฮะก็เลยคิดว่าจะเอาสุชาติเนี่ยไปออกทริปใกล้ๆก่อนแบบไปบางแสนไป hang out กับเพื่อนริมหาดเล่น banana boat อะไรประมาณนี้แล้วด้วยความที่สุชาติเป็นรถเก่าอะเนาะเราต้องมีเพื่อนไปด้วยคนนี่เพื่อนร่วมทางของผมฮะพี่เต้ พี่เต้นี่ก็จะมา service ผม ใช่ไหม
ไปพร้อมกับเสื้อกันฝน บอกให้ไป service ดูใครจะ service ใครรถผมก็เก่าเหมือนกันเนี่ย
กี่ปีได้วะสี่สิบได้
สี่ สี่สิบบวกคันนี้
สี่สิบบวกนี่ก็สี่สิบเจ็ด
พอๆกัน
สี่สิบแปดแล้วมารวมๆน่าจะเกือบเกือบร้อยอะฮะแล้วก็วันนี้เจ็ดโมงเช้าเป็นเจ็ดโมงเช้าที่แม่
ไม่ต้องใส่ sound effect เลย ฟ้าร้องเลยนะ
<laughs> และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับทริปนี้นะฮะก็คือนี่แก้วเย็นนานเสื่อตั้งวงแล้วก็ถุงแข็งนานสำหรับคนหงหง
อะไรแข็ง
อ่าน้ำแข็งไง ถุงแข็งนานของหงเนี่ยเขาไว้ใส่น้ำแข็งแล้วมันจะแข็งนาน
อ่า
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 โอเคนะน้ำแข็งนะ
โอเค ไปเถอะงั้นไปเถอะ
โอเคฮะเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยไปที่บางแสนตอนนี้มีอีกสองคนรอเราอยู่ฮะอีเปรมกับพี่นัทเออโอเคจะเป็นยังไงออกเดินทางกันครับวู้ฮู้ เอานะ เพิ่งออกจาก บ้านพี่เต้ ตอนนี้อยู่บางนาตราด ขี่อยู่ดีๆ ฮะ
ฝา
ฝาไปไหน
ฝา ฝาตกแรงเลย
เอาเหี้ย อะไรวะเนี่ยโอ้ยแต่ละเรื่อง ก็คือเมื่อกี้ขี่สุชาติอยู่ออกมาเส้นบางนาตราดออกมาได้ ไม่ไกลอ่ะออกมาได้ไม่ถึงห้าโลเลย สูบติด ได้นะ ก็ เติมทูทีแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ผสมถังด้วยแล้วก็ใส่ถังทูทีปกติด้วยก็น่าจะโอเคขึ้น ไปรอดเนาะ
ขับสักห้าสิบพอ
ห้าสิบนะ
ห้าสิบพอแล้ว
ไม่เอาแปดสิบแล้วนะ
เออ
ไปกันต่อฮะที่ความเร็วห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณได้ช่วยผมแล้วคุณเต้ สุชาติเอ้ยสุชาติ กะว่าจะไม่แล้วนะ พาไปหาหมอก็หลายเดือน ไม่ดีขึ้นเลยเหรอวะ นี่แหละฮะ มันต้องมีรถ service ไอ้สุชาติมันต้องมีรถ service อย่างนี้แหละ เออ คือตอนนี้ ถึงชลบุรีแล้วเข้าตัวเมืองชลแล้ว สุชาติความร้อนขึ้นแหละเครื่องดับเนาะ ลูกสูบยังไม่ติดเพราะว่ายัง ยังใส่เกียร์ได้อยู่
We've been to your tell. Hey baby, can you tell I'm not a criminal? Your choice is seminal. I want you to stay true to what's right
ทั้งวูบอ่ะ น่าจะเครื่องร้อนมั้ง
มึงขี่เร็วอ่ะ กูบอกให้ขี่ช้า
ไม่ใช่ลูกสูบติดอันนี้ยังลง ก็ รอ รอเครื่องเย็นก่อน
ขอลองสตาร์ทหน่อย
ขอลองนะ
แม่งเอ้ยกลัวไม่มีคอนเทนต์
ขอเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง พัก พักก่อนสักแป๊บหนึ่ง นี่น้ำก่อนพี่ เอ้ยรอเครื่องเย็นคนก็ต้องเย็น ใช้กระหงอ่ะเอาสีไหนมีหลายสี
เอาสีแดง
อ่าเอามันครับ อันนี้ผลไม้สดชื่น ยิ่งขึ้นถ้ากินกระหง แม่แดดทริปแรกของเรา
รถก็พังฝนก็ตกยางก็แบนสูบก็พัง
ยางเริ่มแบนแล้วยางเริ่มแบนแล้ว มาแล้ว รถพัง เออ กินกับหงซะหน่อย คลายร้อนเครื่องมันร้อนเครื่องมันน็อกเดี๋ยวคนน็อกต้องกิน หงต้องกินกับหง พัง พังใช่ป่ะ เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ ดูจากทรงแล้วยังไงก็ไม่ติดเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอาสุชาติไปฝากบ้านอีหนึ่งก่อนดีกว่าเมื่อกี้แถวนี้แถวนี้นะใกล้บ้านอีหนึ่งพยายามยังพยายามอยู่เลย
เห็นไหมฝนก็ลงอ่ะเนี่ยแม่ง
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณหนึ่ง อ่าบ้านคุณหนึ่งสะดวกให้ผมเอารถไปฝากใช่ไหมครับ
อ่ะมึงก็จะไปจอดแค่หน้าบ้านไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ได้อยู่เนาะ
ได้กูโทรไม่ให้
โอเคโอเคเดี๋ยวผมเอาไปจอดนะครับขอบคุณมากครับในบุญคุณนี้คุณมีบุญคุณกับผมและสุชาติตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน
ไม่ต้องพูด
ไปกันต่อ แม่สวัสดีครับเดี๋ยวจะฝากมอไซค์หน่อยพอดีพัง
ไม่หนูจะมาตอนไหน
จะ ผมมาเอาวันนี้แหละครับตอนเย็นๆตรงนี้นะฮะ
อ่างั้นหนูตรงหนูไว้ตรงนี้ ใช่ตรงตรงนั้นตรงนั้นอะขอบขอบ
เฉียงตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ปิดหน้าร้านนะครับ
ได้ได้
ขอบคุณนะครับ ฝากไว้บ้านแม่หนึ่งก่อน ค่อยมาเอาเราไปบางแสนกันต่อแล้วพี่ วู้ ก็ทิ้งสุชาติไว้นี่แล้ว ค่อยมาเอาตอนค่ำๆ ไปเล่นเก็ตสกงเก็ตสกีกันก่อนนัดอีเปมาไว้ โอ้รถโคตรพ่อโคตรแม่ touring อะคันเนี้ย
เต็มเกิน มันทุกเยอะชิบหาย
อ่าอ่าก่อนก่อนจะออกรถ
ไม่ปิดกระเป๋าอ่ะมา
กินกับหงหน่อยสักหน่อยชวนกันหน่อย มานี่ <laughs> น่ากิน ไปกับหงอยู่กับหงกินกับหงใช้กับหงยังไงก็สนุกมาเที่ยวมีหงมาด้วยสนุก
ล่าสุดทิ้งรถไปแล้ว
ไปบางบางแสน มีอะไรจะพูดไหมครับก่อนผมจะขึ้นรถ
หมดหมดคำจะพูดมากับมึงอ่ะ รถพังยางแบนสูบหัก
โอ้ยนี่มันทริปอะไรเนี่ย
เฮีย
คุณเคยให้ลิงบ้างไหม
ต้องโยนให้
ป้าอะไรนะไอ้กุญแจรถนี้ห้ามลืมไว้เลยเหรอ
ห้ามคาคารถไว้มันดึงไปเล่นเขาดึงไปเล่นค่ะ
ทำไมอะครับ เขาดึงไปเล่นแล้วเขาคืนไหมฮะ
ชอบ ไม่คืนเขาก็เอาไปเรื่อยๆนอกจากเราจะเอาของไปหลอกเขาถึงจะได้คืน ป้าโดน
ไป ถ้าเรา
ป้าโดนไปแล้วพวงหนึ่งหายไปเลยเพราะไม่มีคุ้งคิง
อ๋อ
ถ้ามีคุ้งคิงเรายังตามว่ามันอยู่ตรงไหนเอาได้เอาคืนได้จ้ะ
เออ ขอบคุณครับ
ค่ะต้องระวังค่ะขอบคุณค่ะ
กล้วยไหมครับ กล้วยไหม เฮ้ยไปไปไปอันนี้ไป ไป
พี่สั่งอะไรไป
มีอิ้ว
มีอิ้ว
เอ๊พี่นัทพี่นัทนี่แก้วเก็บความเย็นแก้วเย็นนานหงทองอันนี้ของพี่สีฟ้าของแม่เปรม
เออ อะไร เออ
ต้องสีชมพู โอเคกินข้าวเสร็จเรียบร้อยหมดเกลี้ยงเดี๋ยวเราไป เฮ้ยเล่นบานาน่าโบ๊ทกันหน่อยไหมแล้วก็นั่งตั้งวงกันริมหาด
โซฟาไหม
เออโซฟาโซฟาก็ได้โซฟาจะดีกว่า
ไปเลือกดูอีกที
นี่มึงไปเติมมาปะเนี่ย
ไม่ได้เติมเติมแค่น้ำเติมแค่น้ำเปล่า
เออว่ะ
เออเพราะเมื่อกี้เรากินน้ำเปล่ากันไป
ที่เขาท่า
เออ
ยังอยู่เลยนะยังเต็มแก้วอยู่เลย
นะ
เอ้าถ้าเต็มแก้วทำไง
ชน
ชน นอกจากแก้วเย็นนานเขายังมีถุงเย็นนานเอ้ยถุงแข็งนานแล้วก็เสื่อตั้งวง
อ่า โอ้ยแข็งนานที่ชอบเลย
อะไรแข็ง อะไรแข็ง
น้ำแข็ง
เอาไป
อ๋อ
นึกว่าจะซื้อไปให้ผัวแล้วหน่อย เก่าจะไปให้ผัวเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ค่อยแข็ง
ไม่ใช่น้ำแข็งใส่ถุงใส่น้ำแข็งเขาชื่อถุงแข็งนาน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค อ๋อ
อ๋อ
เวลาใส่น้ำแข็งลงไปอ่ะมันจะแข็งอยู่นาน
นึกว่าวันนี้จะพาไปตีหม้อกันซะแล้วนี่ดอก
เออ พี่นัทพี่นัทนี่ใบใบหนึ่งไม่ได้นะต้องสามใบอะถึง
ไม่นึก
สามใบ
แข่งงาน
แข่งนานแล้วก็ต้อง
บุรี
ใส่ให้มันซ้อนๆซ้อนๆกันใช่ไหีม
บุร
คือเห็นมาแบบๆคือแบบสีทองเลยนะ เงาแวบเลยฮะ
เออ
ปิดไฟก็มองเห็น
ว้าว
ใช่ เออ
ลงน้ำไปที่
เดี๋ยว มึงไปไปหาดบางแสนจะนั่งไหนอะนั่งเก้าอี้ชายหาดปะหรือว่าอะไร
ไม่ไม่ไม่
ปูเสื่อเรามีเสื่อ
ปูปูเสือเรามีเสือ
มีเสื่อเหรอ
เออเสือตั้งวง
ไอ้ยี่พกเสื่อมาด้วย
ใช่
ของหง
เออของหงทองเสือหงทองไว้ตั้งวง
นี่มึงมีครบขนาดนี้เลยเหรอ
ถึงหาดบางแสนแล้วแล้วเราก็ นั่งชิวกันพร้อม เสื่อ เสื่อหงทองเสื่อตั้งวงที่มี คำจำกัดความว่าเฮ้ยคุณแม่งเป็นคนสายไหนอะไรงี้เอ้ก่อนนั่งเดี๋ยวเราต้องมาโหวตกันฮะว่าตอนเนี้ยมูดของพวกคุณเนี่ยเป็นสายไหนแล้วจะนั่งสายไหนบ้างเนี่ยถ้ามองอย่างนี้สายธงสายเจ้าภาพสายอะไรว่าเพื่อนสายฟรีคือคือแดกแล้วไม่จ่ายตังค์ไอเนี่ยเออไอไอไอสายฟรีเนี่ย
ไม่ใช่ง่วงเหรอ
สาย ง่วงเป็นคนง่วงอันนี้น่าจะคุณตอนเนี้ย
หลับยาว ง่วงเลยตอนนี้
ก็วันนี้ทริปชิวๆอยากนอนก็ได้ไม่เหนื่อยหรอกวันนี้เอาจริงเหนื่อยไหม
อืม ไม่
ไม่เหนื่อย
ไม่เหลือเหี้ย
เอ่อพี่นัทพี่นัทนี่น่าจะเป็นเพื่อนสายเย
กูรู้ กูใช่กู
มีสายเยด้วยเหรอ
<laughs> ไม่มี
กูรู้กูสายอะไร
สายอะไรฮะ
สายสองเนี่ยพุทธมณฑลเนี่ย มีปะ
จิ้งหรีดหนึ่ง
อ่ะทุกคนโหวตพี่เปรมก่อนพี่เปรมตอนนี้ผมว่าน่าสายดราม่าเพราะว่าโดนผัวทิ้งเอ้ยไม่ให้โดนยังไม่ได้เป็นผัว
อืม
ยังยังยัง
เรียกว่าอะไรวะพี่
ผัวผัวทิพย์ผัวทิพย์
ยัง
ผัวทิพย์
ปวดทิปอยู่เออเขาไม่ตอบแชท
อ๋อ
ได้กัน
เอาไปนั่งกันดีกว่า
อ่ะโอเคได้ค่ะ
สายไหนก็นั่งไปเลยเพราะเราเป็นเพื่อนกัน
จ้า
ชนกระหงนี่ เข้าปากไหม เฮ้ยพี่เปรมนี่มีอะไรพิเศษอย่างหนึ่ง ตอนเด็กๆอะไรนะพ่อรู้ว่าเป็นตุ๊ดจับไปอยู่ค่ายมวยเนี่ยถ้าเป็นเด็กคนอื่นนะร้องไห้ชิบหายอยากกลับบ้านอีเปรมเป็นไง
อืม เรียบร้อย กูโดนเปิดค่ายมวยแล้วล่ะค่ะ <laughs> ไม่ได้เปิดหน้าอะไรอีดอกเปิดอะไรบอกก่อน
เปิดอะไร
<laughs> เปิดจริง
เขาเรียกว่า
เปิดโลกเลยแม่เอ้ย
ทำไมอ่ะคือคือแบบมันจะมีคนเว้ยที่คิดว่าจับลูกไปอยู่ค่ายมวยให้มันต่อยมวยต่อยกับคนจะได้เป็นผู้ชาย
มึงเลิกคิดลูกไปอยู่ค่ายมวยปุ๊บใช่ไหมอีดอก
อืม
แก้ผ้าอาบน้ำด้วยกันโอ้เช็คไซส์เลยนะมึง ซ้ายก็ใหญ่ขวาก็ใหญ่อะไรเอ่ยอย่างเงี้ยเลยนะมึงรู้เรื่อง
แต่มึงใหญ่สุด
อ้าวยังไงก่อนไปแล้วมาแล้ว
ฮะ
อ้าว
ชน
โอ้
เร็วรู้เรื่อง
ชนตลอดเลยเราอะ
เอายิ่งกว่าชนบ่อยเยี่ยวบ่อยดอก
น้ำแข็งบางว่ะ นี่ อยากจะอวดถุงแข็งนานของหงทองถุงแข็งนานหงทองที่เก็บความเย็นให้น้ำแข็งได้แข็งได้ถึงสามชั่วโมงทำให้ใช้กับหงได้แบบเย็นเฉียบ เอาไปใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาเพราะถุงแข็งนานหงทองเป็นวัสดุหุ้มฟอยล์และกระดาษโฟมหนาสามารถนำกลับมาใช้ได้เรื่อยๆรักโลกไปอีกเป็นไงถุงแข็งนานหงทองมันดีไหม
เลิศ
นี่ตั้งแต่บ่ายแล้วลดลงไปนิดเดียวเองเดี๋ยวปิดปิดก่อนนี่มีซิปล็อกด้วยตรงนี้
เติมแข็งไว้ดิ อ้าว
เติมเองขี้ขี้มือใครขี้มือมัน
เติมไม่ได้ว่ะ
ทำไมวะ
ไอ้แก้วแม่งยังไม่ละลายเลยว่ะ
เฮ้ย
แต่บ่ายตั้งแต่บ่ายยิงยาว
เก็บความเย็นได้นานเพราะว่าไอ้แก้วเนี่ยมันเป็นพลาสติกสองชั้น
อ่า อ่าฮะ
อ่าแล้วก็แก้วเขายี่สิบหกออนนะ คือเวลาใส่หงลงไปอ่ะ รอบเดียวอยู่ได้เรื่อยๆไม่ต้องเติมบ่อย
อ
อ่าแล้วสีเขามีเจ็ดสี
ื ม ทำไมต้องมีหลายสีฮะ
เพราะว่าเวลาเราตั้งวงกันเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แก้วสลับกันได้ส่วนใหญ่ตั้งวงก็สักประมาณสี่
อ่า
ห้า หก เจ็ดคนเจ็ดสีพอดี
อ่า
อ่าฮะ
อ่าก็มีเจ็ดสีมณีแสงทำให้แบบ
เก่า
<laughs> เก่าไหมเก่า
เก่าจัด
เก่าไงนะไอ้
ไหม
เลยอ่ะเออ
ง่อยเหรอไอ้ง่อยเหรอไอ้ดอกนะฮะ
เคยจัด
<laughs> ก็มีเจ็ดสีทำให้แก้วไม่สลับกันเออสั่งซื้อได้ที่ Shopee และ Lazada ถ้าอยากได้คุณไปสั่งนะแก้วเนี่ยใบละสามสิบเก้าบาทสามใบร้อย อ่า
ว้าวลดอยู่นะ
ไม่แพงเลย
ถุงถุง
ลดอยู่นะ
เออ
ถุงเนี่ยสิบสี่บาทถุงแข็งนาน
ลดอยู่นะ
สิบสิบสี่บาทเองเหรอ
เออ ใช่
แล้วทำไมเอามาแค่ถุงเดียวไม่เอามาเยอะๆอะ
ถุงเดียวก็อยู่แล้วเอออยู่ได้ทั้งวันแล้วนี่ตั้งแต่บ่ายแล้วเนี่ย
ไหนๆเราก็มีแก้วเรามีถุงกันแล้วล่ะเรามาชนกันดีกว่าค่ะเยง
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะเรือกล้วยป่ะหรือว่าไม่ใช่
น่าจะโซฟาป่ะพี่
น่าเล่นอ่ะ
อยากเล่นเหรอ
เรือกูดูแม่งเวียงดิ
แต่ละ
สักหน่อยไหม
แต่ละ
สักหน่อยไหม
เออ
ไปดิ
เออเอาช
ไปชน
น
ไปดีครับรอเลยล่ะครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในทริปพังๆที่ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันพังเลยด้วยซ้ำกะว่าเป็นทริปชิลๆนั่งตั้งวงพูดคุยกับเพื่อนๆริมหาดบางแสนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้เลยก็แล้วกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าส่วนพี่สุชาติจะพังเพราะอะไรรอชมต่อท้ายคลิปได้เลย
ผมสุชาติขึ้นรถอีกแล้ว ขึ้นรถกลับบ้านไหน สูบเป็นลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว เจอกันทีไรไม่เคยมีสภาพดีๆเลย
อยากจะสัมภาษณ์เหมือนกันพี่ทำยังไงอะครับ
ลูกสูบทะลุ อ่ะสุชาติไปอยู่อู่นะลูก ไปอยู่อู่อีกแล้ว ลูกสูบทะลุ bye bye แล้วเจอกันใหม่ ไอ้เจ้าสุชาติ